งานเข่าอีกแล้วพี่น้องสองมือแล้วไริเห็เวิวเห็นงานมุ่งลงังคากับไได้ฝนตกพยโยเข่าสองวันเลยพี่น้องเห็นยังบ่ได้จะใส่แมปารลมแล้วพอดีฝนตกแห้งสร้างเพิ่นจะขึ้นมุ่งลงังคาบ่าได้งานเข่างานเข่าตอนนี้กะเวลาหกโมงครึ่ง ฝนตกแห้งตะเศร้าเลยเหมือนกันฝนตกฝนเช็ดยังได้ถายุเข้าหอดวันที่สาวหกไม่ได้ดก็กุ้งกับนอนต่อขึ้นเลยไปน,น,อนอนนอนโยกกระทำหน่อยเอา อยู่บนท่านใหม่นอนเผา,าสังกะสีสบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องเมื่อสุดทุกคนสบายดียดตอนเต่าสองวันและเด้อพี่น้องเอด้อที่มะกุงนนนะ้งได้นอนเผาสังกะสีนอนอยู่กับทอมน้อยเอาฝนกระตกลมแข่งแข่งได้พี่น้องสนามฝนอนนอนมะกุง้งตอนนี้ก็ฝนตกและแข่งฝนมาเลยบุกบนนอนน <c oughs> านกระทบน้อยโอ้ยทำมาก่อน มันเผาจังกะสิมีงานเข่าแล้วนะพี่น้องไปได้ได้มัเป็นแหละโอ้พอดีคนถึกต้องเขาพี่น้องกัปตันเด้อมาต่อทีนี้คือดีฝนถึกต้องเขาพี่น้องเ่วางานท่องเที่ยวด้วจังได้เราฝนตกเลยมั้สองวันแล้วเนาะไปหยุดงานเขาไปใส่กัปตันเลยพี่น้องนี่ ชินเมื <st Executive ament> nice. ่อกินข้าวก็ยังไม่ได้เนี่ยคนตกองแก่เลยกุ้มมากกันไม่ได้ถือจะคิดโตมาเลยแต่บนเดียวนอนกินเมื่อกินข้าวก็ยากเลยโอ้ยว่าจีมาดูดน้ำไปนอนเดบกุ้งชายเบิ่งว่ามัอนี้มาดูดน้ำไปต่อดูดน้ำไปเฮือนกระชิ้ได้อยู่ประมาณสองห้องต่อน้ามนตกมันไหลครับตอนเราไปดูดดูดเข้าไปนั่ง ว่าราคาเราก็เห็นว่าได้แล้วแต่ในสร้างผลการขึ้นราคาไม่ได้ผลต้องแห้งก็เลยต้องคิเดเรื่องอื่นไปก่อนตอนนี้อยากกลับอยากกลับบ้านอยู่นะกับอะไรต้ตกแห้งดูมานอนห้า,างต้องต้องแล้วก็เป็นหนุมหน้านอนหนาวเลยพี่น้อง <c oughs> บนนอนกันสียังดูเคียดใจหน่อยฝนสามสึุดเดกมุงกับมุงไปได้ไม่เลยพี่น้องแน่อนอนพ่อสั่งกสีรู้ซิงน่ยทั้งฝนทั้ทง,ลทงลมถ้าว่ามุ่งกา่เกินชามฉี่ชั่วโมงก็แล้วอะไพี่น้องแต่ว่าลมมันแหง้ง สามผลกับบกา้าขึ้นเห็ดย่านขับเบิรในบ้านกันโอ้ยติดภัไว้ขอดคืนตัดไัยกัเดอ้อพี่น้องโอ้ยอนะยบร้อย มาเบินนาบ้านเฮาโอ้ยเขาก็เขียวงามอุม่นทุม่มมือคนผ่านทางเลยฝนตกแหง้งตอนี้คือว่าคล้ายๆแน่เลยพี่น้องสีคล้ายแน่แล้วเหลวเอื้อนแล้ว มามาเบิ่งบ้านเขาตอนฝนตกมันชิงงามปะฝนตกมันชิงงามสมใโอ้ฝนในกระตกประสาวนเนาะเฮ้ยพื่น้องโอ้สีจะคึมๆเนาะฝนตกไม่ชะล่าฮะมันจะเศร้าๆนั่นแหละพอเขาต่อเติมด้านหลังออกมามันก็รู้สึกว่างามขึ้นนะพี่น้องเนาะ มันได้ได้ทรงมันเลยได้ทรงงานเลยต่อห้องครัวห้องน้ำเก็นมันก็นกนงามตอนนี้ก็คขึ้มๆเห็นเนาะขึ้มแห้งกล่องกก่ยังมัวๆเด้อขอโทษขอไฟไหลายถึกฝนตอนนี้ก็ไปใส่บ่อได้เลยเนาะ ติดอยู่ในกระท่มลอยเขาบ่นกันยังตกอยู่ยังยังตกลินพอดีพายุเข่าเนาะพี่น้องเห็ดงานก็บบ่ได้งานกบดด็นกบบ่เดินราคาเขากาันติดไม่ได้ส่วนงานช่วยเรือก็ไปบ่ได้เพี่น้องติดติดอยู่ในฝนนี่แหละพี่น้องติดน้ำพายุพายุเข่าผู้ใหญ่เพื่อนกันฝากเงินมาให้ไปช่วยเหลือแต่ว่าบกุงก็ไปบ่ได้ก็ต้องข,ขอโทษขออภัยเด้อ ก็เพื่อให้วิทย์พยุคือว่าวันที่เช้าหกมาเช้หกหรือเช้เจ็ดนี่แหละวิทย์พยุทธ์ักการชีเห็ดลังคาเลยหลักการแล้วการชี้ไปบริจาคช่วยเหลือตามที่ผู้ใหญ่เพื่อนฝากเงินมาให้นอกตามจุดประสงค์ที่เพื่อนบอกมาเพื่อนก็อยากช่วยเหลือเพื่อนก็เห็นเห็นบุคคลไปช่วยเหลือทางก่อนอะไรพี่น้องเห็นมาทางแฟนเพจแน่หลักการยูทูบแน่เพื่อนก็เลยมีน้ำใจอยากช่วยเหลือก็เลยฝากเงินมา จำนวนหนึ่งให้บกุงเก็บไว้ไปชส่วยเรือคนที่เขาบ่มีนะก็แล้วแต่บกุงเห็นตามสมควรอยากซ่อยเรื่องใดก,ก็แล้วแต่บกุงเล่ลยคนฟังเงินมาให้คนว่าแล้วแต่ลูกเลยเด้อเจ้าอยากเหตุใดก็ได้อยากส่อยเป็นยังก็แล้วแต่เจ้ากัให้ให้ซืบถามก้อนก้อนท้าชีส่อยก็ให้สืบถามก่อนว่าเป็นจะได้ตนไปัจเจเหตุเนาะกับบซอยชุมชีสนุ่ากไปถามก้อนเพราะว่าคู่มือนี้มันก็นคนทุกนหญามันก็ร้ายเนาะคนบุมี กยคือหุ้นอะไรพี่น้องเศรษฐกิจแบบนี้ไัยกาดินล้นคือกันโอเคเนาะกาตอนนี้ก็ต้องลุยงานเขาก่อนก่อนจะไปกาลุยหลังขาให้ให้ให้แล้วก่อนตอนนี้ก็ติดอยู่หลังคาเนี่ยแหละมันเห็ดยังหมด้เลยเมื่อวานนี้สร้างเพิ่นมาตอนแรกเพิ่นว่าทีขึ้นไปเห็นแล้วว่าฝนมันเศร้าเลยพอขึ้นไปวันนี้มีลมมาเพิ่นก็เลยเห็ด่ได้คือเก่าก็เลยลงมากา ทางเบิงมืบุนีล่ะทาวารช่าสวยๆยังไงมันมีฝนม,ม,ม,มีลมกับพี่คืนคือเก่าเพราะว่าเพิ่นกับพ่ออย่างเงี้ยมันเล้วแล้วเพิ่นกับจะไปงานใหม่เอา,าพี่น้องคลิปนี้กับบุกุ้งกับเชลยค,คอลาไปก่อนได้พี่น้องเด้อยันพี่น้องเบื่อเพราะว่าอยู่กับบุกุ้งคนเดีวยวคลิปนี้เอาคลิปใหม่ฟ้าใหม่พอกันใหม่พี่น้องขอให้พี่น้องเมื่อสุขสุขคนอยู่ดีไม่แห้งเด้อความเจ็บอยู่ได้ความใครยังมีปัดธนาสิ่งใดคอยได้เช้งานได้พี่น้องเด้อ ก่อนลากันไปกับขาฝากช่องลูกชายเ,เด้อพี่น้องน้องอนอนลัชโนนฝากไปติดตามเป็นกำลังใจให้น้องอนอนกับสาวมิงเ,เด้อลวก็ฝากช่องน้องสาวน้องคอนสวรรค์เคสามฝากใเ,เด้อเป็นน้องเด้อตอนนี้กับกดติดตามหอดหาร่อยคนเลยพเปน็นน้องัาไปซอยติดตามน้องหลวกเป็นกำลังใจให้น้องกัลากันเจอให้ผ่านกดยูทูบให้ผ่านเป็นแันซับไวๆพี่น้องขอบคุณทุก สบายใจขอบใจลายาเด้อมดจุดมงสุบอนนะพี่น้องเนะาะคลิปใหม่ภาพใหม่พอกันใหม่พี่เนาะสบาย